ຕົ້ນນີ້ໝາກດົກຢູ່ເບິດຕົ້ນ ตัดออกแต่งออก บ่เอาไว้หลาย ให้มันป่งใหม่ ป่งใหม่นี่ต้นมันสิเป็นแบบสาวไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง นี่เฮาตัดแต่งคือแบบว่าทำสาวให้เพิ่น ปลูกแต่งเหิง คันแม่นว่าบ่เฮ็ดแบบนี้นั่นคือสิเฒ่าเบิดละ เพราะว่าใบมันแก่มันเหลืองนะ เฮาตัดถิ่ม ใบแก่ใบเหลืองใบอัน ให้มันป่งออกใหม่ ดอกมันก็ออกมาใหม่ ง่าแบบนี้ง่าเฒ่าแล้วนี่ตัดถิ่ม เอาง่าใหม่ออกไว้ วิธีทำสาวหรือว่าให้แบบต้นมะเขือเฮาหนุ่มตลอด ได้ลูกตลอด ดอกออกมา เฮาก็หดบำรุงมัน ต้นนี้มีหมากหลายเติบได้ต้นนี้ เขือเปราะ เขือคางกบ กินกับซุปหน่อไม้เนาะพี่น้อง โอ้ย กินกับซุปหน่อไม้ กินกับลาบซี้นแซ่บ หย่ำกรอบๆ อ่อนๆ หมากใหญ่ๆ ในนี่น่ะก็บ่แม่นว่ามันสิแก่เด้พี่น้องเอ้ย เฮาหย่ำนั่นกรอบๆ ในก็ยังอ่อนๆ เนาะ เม็ดเพิ่นน่ะ ซุมนั้นนั่นแหละแล้ว ซุมนี้ก็หมากใหญ่ หมากใหญ่ หมากดก แต่ว่าบ่ได้แก่เด้อ กินแซ่บๆ ฝอยๆ ทางพื้นเพิ่นก็มีผักเสี้ยน ข้อยสิได้ ข้อยสิเอาไว้เฮ็ดแนวพอได้คั้นส้มผักเสี้ยนกิน ใบแก่ใบอันนี้เก่ามันเอาออกไปเบิด ให้มันป่งใหม่ เฮาเอาใบมันออกนั่น เฮาก็สีด สีด สีดน้ำสังเคราะห์แสงบำรุง หดลำหดง่าเพิ่นให้มันเปียกมันชุ่ม แล้วมันก็ออกดอกเป็นไป เป็นใหม่ไปเรื่อยๆ พี่น้อง <coughs> ปลูกนี่บ่แม่นน้อยได้นี่ ใช้เวลาหลายหลายเดือนแหละ คันแม่นว่าเฮาบ่รักษาบ่ตัดบ่แต่งนี่มันก็สิเฒ่าแล้วแหละ อันนี้ใบเพิ่นให้เพิ่นป่งออกมาเรื่อยๆ เฮาก็ได้เก็บกินไปเรื่อยๆ เนาะ บ่ได้ปลูกใหม่ เฮาปลูกใหม่มันก็ใช้เวลาเหิง อันนี้เฮามาเฮ็ดแบบนี้เอา มันเป็นรุ่นนี้ เฮาเก็บหมากมันออก เฮาก็ตัดแต่งออก แบ่ง แต่งง่าแต่งใบออก ตัดออก เอาไว้นี่ แล้วก็มาสีดบำรุง เพิ่นก็เป็นดอกเป็นหมากออกมาใหม่ ก็ได้กินไปตลอด ตลอดปีตลอดไปเลย อันนี้ก็วิธีเฮ็ดไว้กินดนกินเหิงพี่น้อง หลายรุ่นแล้ว หลายรุ่นแล้วข้อยเก็บนะ เฮาเก็บหมาก อันนี้มื้ออื่นก็เก็บแล้วหมากเพิ่นนี่ เก็บเอาแล้วก็เอาแต่งใบออกแบบนี้ แต่งออกไปแล้วก็สีดน้ำสังเคราะห์แสงบำรุง สีดจนมันเปียกตามง่าตามใบเพิ่นเนาะ ดอกเพิ่นก็สิออกมา นี่ก็มาฝากเพื่อนๆ ทุกๆ กำลังแรงใจเด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจให้วันนาลี ชาแนล